ค่ะ ผ้าถุงของเราเนาะผ้าถุงขวาทับซ้ายนะคะของลูกค้าท่านนี้เนาะ อันนี้คือขีดเกล็ดเสร็จแล้วนะคะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเกล็ดนะคะ อันนี้ขีดเสร็จแล้วเนาะ มันก็จะเหลือเหลือผ้าอยู่เอาไว้ทำสายเนาะเนื่องจากว่าความยาวเพิ่นเอาแบบสุดผ้าเลยเราก็เลยต้อง จงผ้านี้ไว้ทำขอบเนาะทำสาย นะคะ ขีดเกล็ดเสร็จแล้วเราก็ตัดเลยนะคะ เพื่อที่จะมาทำสาย สายผูกเนาะค่ะเนาะอันนี้ เราก็ตัดเลยนะคะ ขีดเสร็จแล้วเราก็ตัดเลย นะคะ ผ้าถุงขวาทับซ้ายนะคะ ก็จะ เหลืออันนี้ไว้ทำขอบทำสายนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ ผ้าถุงนะคะผ้าถุงป้าย อ่า ผ้าถุงป้ายเปิดนะคะอันนี้ ของลูกค้า เอามาให้ให้ทำให้เนาะให้เป็นเชือกผูกแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นผ้าคามนะคะผ้าย้อมคาม ทำเป็นป้ายเปิดนะคะ ที่จริงเพิ่นจะเอาพรุ่งนี้แหละแต่ว่ามื้อแลงนี้ต้องเดินทางเนาะมันสิบ่มีเวลาเฮ็ดให้เพิ่นก็เลยต้องรีบทำให้เสร็จนะคะอันนี้ มายิบ ยิบขอบยิบอันนี้ให้เป็นผ้าถุงป้ายเปิดอ่าผืนนี้ก็คิดเพิ่นสองร้อยนะคะผ้าถุงป้ายเปิด โทรให้เพิ่นมาเอา นะคะผ้าถุงป้ายเปิดของเรา อ่าหนึ่งตัว ตัวนี้นะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราซอยไปแล้วนะคะ เรียบร้อยปิดการขายนะคะตัวนี้ อ่า เสร็จแล้วงานที่จะต้องปล่อยออกนะคะจะเป็น ส่วนมากจะเป็นเอ่อผ้าถุงป้าย สำเร็จรูปนะคะผ้าถุงผ้าถุงสำเร็จนะคะ อ่ากี่ตัวอันนี้ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหม อันนี้ก็เป็นผ้าไหมนะคะเงางามมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าย้อมคราม ย้อมครามสกลนคร ตัวนี้ สวยไหมคะ เพวากาฬสินธุ์นะคะแต่ แต่แต่แต่ แต่อันนี้จะเป็นของของแท้นะคะ มันเนียนไปหมดเลย นะคะสวยงามมาก ของแท้นะคะ เพิ่นสิมาคู่กับเสื้อเนาะ เพวากาฬสินธุ์นะคะสดใสมาก สวยงาม นะคะ ผ้าฝ้าย อันนี้ก็จะเป็นผ้า ผ้าไหมนะคะ อันนี้ สวยๆงามๆนะคะ อ่า มื้อนี้เนาะลมหนาวมาเนาะสกลนคร ก็ก็เลยได้ได้โอกาสจกอันนี้ออกมาใช้เนาะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณที่